ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ปกป้องตัวคุณ และคนที่คุณรักด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สำหรับป้องกันฝุ่น PM 2.5 พร้อมทั้งเสื้อสำหรับฉลองเทศกาล มีเซ็ตสำหรับครอบครัวและสุภาพบุรุษ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อเลือกซื้อเลย
สวัสดีครับพบกับสุรการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ อาโมริมนะครับรับทำพลาดบอกแมนยูชุดนี้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอบแล้วนะครับว่าพังทีวีจริงหรือไม่ ไหวลูกพี่คือว่าวจังซี่ รูเบน อโมริมเฮดโค้ชของแมนยูนะครับรับว่าตัวเองทำพลาดที่ให้สัมภาษณ์ว่าปีศาจแดงชุดนี้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พร้อมปัด ตอบว่าพังจอทีวีในห้องแต่งตัวจริงหรือไม่ อโมริมนะครับให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังแมนยูพ่ายแพ้คาบ้านต่อไบรตัน 3-1 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษ เมื่อวันที่ 19 มกราคมว่าปีศาจแดงชุดนี้อาจจะแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ ล่าสุดเฮดโค้ชในวัย 39 ปีระบุถึงเรื่องดังกล่าวแล้วโดยชี้ว่าเป็นเรื่องผิดพลาดที่พูดแบบนั้นผมกำลังพูดถึงตัวเองมากกว่าผู้เล่นแต่บางครั้งมันยากที่จะปิดบังความหงุดหงิดในช่วงนั้นได้ สิ่งที่ดีคือผมพูดสิ่งเดียวกันในห้องแต่งตัว 5 นาทีหลังจากนั้น การตอบสนองนั้นค่อนข้างปกติเพราะผมเป็นคนตรงไปตรงมากับผู้เล่นปกติแล้วผมจะไม่คุยกับผู้เล่นหลังเกมแต่หลังเกมนี้ผมต้องพูดบางทีอาจจะเป็นความผิดพลาดเพราะมันทำให้ผมเครียดขึ้น และพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดนอกจากนั้นอโมริมยังพูดถึงรายงานที่ว่าเจ้าตัวไม่พอใจกับผลงานของทีมอย่างมากในเกมล่าสุดจนระเบิดอารมณ์ระหว่างการวิจารณ์ลูกทีมในห้องแต่งตัวซึ่งส่งผลให้โทรทัศน์จอยักษ์ในห้องแต่งตัวเสียหายโดยไม่ยืนยันว่าจริงหรือไม่ผมยังเด็กและบางครั้งก็ทำผิดพลาดผมปกติไม่ค่อยพูดอะไรหลังจบเกมแต่เกมนี้ผมจำเป็นต้องพูดบางทีมันอาจจะเป็นความผิดพลาดจากนั้นผมไปร่วมประชุมด้วยความกังวลและอารมณ์เสียและพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดผมไม่สัญญาว่าจะไม่ทำอีกป๋าติโทพ่อแม่พี่น้องเอาละครับอโมริมเริ่มปวดแล้วครับนี่แหละครับใครมาคุมทีมแมนยูจะปวดหัวอย่างนี้แหละฮะท่านผู้ชม เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเอาซื้อมาทิ้งอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ซบเชลซีด่วนอดีตแข้งแมนยูสาบส่งอเลฮันโดกาเนโชขอสาบส่ง พอพาเกอร์นะครับอดีตกองหลังแมนยูส่งเสียงไล่อเลฮันโดกานาโชให้ย้ายทีมไปค้าแข้งกับเชลซีหลังเอเย่นของสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาโผล่ไปดูเกมสิงห์บลูนะฮะ กานาโชตกเป็นข่าวกับนาโปลีอย่างหนักแต่แมนยูยังไม่ตอบรับข้อเสนอของทีมจากกอโซเซียอิตาลีที่ต้องการคว้าตัวปีกลาตินอเมริกาไปทดแทนคาวิซ่าคาวารัสเคเลียซึ่งย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนาโปลีแล้วนะครับเชื่อกันว่าเชลซีสนใจการ์นาโชเช่นกันแถมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่พวกเขาเปิดบ้านสยบวูฟแฮมตันเบอร์เนอร์ 3-1 เอเย่นของการ์นาโชเสือกเข้าไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วยจนทำให้มีการโหมข่าวเพิ่มเติมว่ามีโอกาสที่พ่อค้าแข้งในวัย 20 ปีจะย้ายไปหากินในลอนดอนโดยสื่อเชื่อว่าปีศาจแดงต้องการค่าตัวนักเตะที่มากกว่า 60 ล้านปอนด์ราว 2,640 ล้านบาท ต่อกรณีของการ์นาโชซึ่งไม่อาจยึดตำแหน่งตัวจริงของแมนยูได้นับตั้งแต่ที่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมพาร์เกอร์เอ่ยอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ชอบปีกเลือดฟ้าขาวและหวังให้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเซ็นกับสิงห์บลูซะ ผมเห็นข่าวการ์นาโชถูกโยงกับเชลซีผมไม่ชอบการ์นาโชในฐานะบุคคลแต่คุณปฏิเสธความสามารถของเขาไม่ได้สำหรับผมดูเหมือนทุกสิ่งจะอยู่ในหัวของเขาและมันมองดูไม่ดีสำหรับนักเตะหนุ่มเขาจะย้ายไปแข่งกับปีกเชลซี 37 รายและเขาไม่ใช่คนที่ชอบการแข่งขันพาร์เกอร์เอ่ยเมื่อวันที่ 22 มกราคม แน่นอนผมอยากให้ขายเขาทิ้งไปซะให้เขาย้ายไปสำหรับแมนยูมันวิเศษที่ได้เห็นเชลซีต้องการเขาเพราะพวกเขามักจะจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับนักเตะมันเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรอย่างยิ่งและเป็นข่าวดีอย่างแท้จริง แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายไปเล่นได้ดีกับเพียงแค่การเปลี่ยนไปเล่นในลอนดอนเขาทนรับแรงกดดันไม่ได้เขาแสดงให้เห็นตอนที่อยู่ถูกเปลี่ยนตัวออกขอให้เขาโชคดีแล้วกัน เขาต้องการสิ่งนี้ ตอนนี้คานาโชนะครับลงเล่นกับแมนยูไปทั้งสิ้น118 เกมยิงได้23 ประตูบวกกับ14 แอสซิสต์นะครับ แมนยูพบเรนเจอร์คาดโผปีศาจแดงแรชฟอร์ด comeback กู้วิกฤต โอกาสแรชฟอร์ดมาแล้วนะฮะต้องเฮเท่านั้น แมนยูของกุนซือโรเบน อโมริมจะได้ลงเล่นในบ้านอีกหนในเกมยูฟ่ายูโรปลีกปะทะกับเรนเจอร์ในวันพฤหัสบดีนี้ หลังโดนไบรตันบุกมาอัดถึงรัง 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา การพ่ายแพ้ต่อทีมเจ้านกนวลดวนดูไม่ดีเลยฮะ แบบดูไม่จืดผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสยอมรับว่าปีศาจแดงชุดนี้เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนยูในรอบ 147 ปี อย่างไรก็ดีนะฮะเกมในยุโรปแมนยูมีผลงานที่แตกต่างไปเนื่องจากพวกเขายังไม่แพ้ใครในการลงสนามทั้งหมด 6 เกมที่ผ่านมานะครับ วันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับ11 นักเตะแมนยูตามความคาดหมายของสื่อนะครับว่าใครจะได้ลงเล่นบ้าง เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู เป็นอัลไตเบเนเดียนะครับใน2เกมแรกของศึกยูโรปลีกที่อโมริมคุมทีมไปแสดงนั้นกำชัยชนะเหนือโบโรกิม 3-2 และชนะวิตอเรียเพลเซนไป 2-1 เขาส่งอองเดโอนาน่าลงเฝ้าเสานะครับ แต่ก็สร้างความช็อกด้วยการใช้งานบาเนเดียในเกมซุปเปอร์แมตช์เอฟเอคัพบุกไปเขี่ยชนะอาร์เซนอลตกรอบด้วยการดวลจุดโทษแต่แล้วในเกมลีกนัดต่อมาปีศาจแดงเฝ้าบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยแบบหืดจับ 3-1 อโมริมก็หันไปส่งนายทวันทีมชาติแคเมรูนอองเดโอนาน่าลงสนามอีกหนทั้งที่มือกาวทีมชาติตุรกีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียม กระทั่งแมตช์แพ้ไบรตันแบบดูไม่จืดโอนาน่าออกทะเลอีกรอบจึงเชื่อกันว่าน่าจะเป็นโอกาสของบายินเดียที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต่อไปเป็นกองหลังไมทันเดลิกแฮร์รี่มิกวายลิซันโดมาติเนสอมริมปรับโผเกมรับอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกันในเกมบุกกับไบรตันโดยเขา drop มาติเนสที่ฟอร์มตกลงไปนั่งข้างสนามแล้วเลือกส่งเลนี่โดโรออกสตาร์ทเป็นเกมที่2ติดต่อกันทั้งที่กองหลังเฟนแมนเป็นบ่อน้ำมันในเกมชนะนักบุญ จากผลงานที่ย่ำแย่ของกองหลังในวัย19ปีเชื่อกันว่าเกมนี้อมริมจะกลับมาใช้บริการประกันหลังทีมชาติอาร์เจนตินาตามเดิมขณะที่แม็กควายกับเดลิกส์ได้ลงสนามเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นกองกลางนูซามาซาลวีมานูเอลอูกาเตคริสเตียนอีกเซนดิโกดาโล มาซาลวีมีผลงานที่น่าพอใจนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกมาค้าแข่งกับปีศาจแดงแต่หลุดฟอร์มอย่างชัดเจนในเกมที่พ่ายต่อทีมนกนางนวลกระนั้นก็ดีแมนยูไม่มีตัวเลือกในตำแหน่งนี้มากนักในเมื่ออมริมยืนการจะใช้ระบบที่ถนัดของเขาคือ 3-4-3 ต่อไปแน่นอนจึงคาดกันว่าดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกับดาโลและอูกาเตส่วนโพอีคาดมีการคาดการณ์ว่าจะปรับทัพโดยอิริกเซนจะถูกนำไปลงไปปั้นเกมแทนคอบบี้เมนูนะฮะ ต่อไปเป็นกองหน้า มีฮามัดดิเจโลลามุนไฮลุนและบูโน่ ฟอร์นันส์ แมนยูนะครับประสบปัญหากองหลังตัวเป้าอย่างแท้จริงโดยเกมที่แพ้เบรดนคารังอมริมหันมาส่งโจโฉซักซีออกสตาร์ทก่อนกองหน้าอย่างไฮลุนแต่ก็ไม่ช่วยให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นด้วยเหตุผลนี้นายใหญ่ชาวเมืองฝอยทองอาจหวนกลับมาใช้บริการสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กอีกรอบขณะที่ฮามัดดิโลและบูโน่ ฟอร์นันส์จะยังไม่ได้ลงเล่นตามเดิมโดยมาคัส แรชฟอร์ดมีโอกาสถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองนะฮะ ก็รอดูนะครับว่าจะ ชนะหรือไม่นะครับถ้าไม่ชนะนัดนี้เนี่ย มึงโดนถล่มอีกแน่นอนนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนซิดยาซิมนะครับมั่นใจว่าตัวเขานั้นเหมาะสมที่สุดในการครอบครองแมนยู ยื่นข้อเสนอสุดปัง 8,000 ล้านดอลลาร์ ซิดยาซิมเบนอามัดอัลธานีนะครับแห่งกาตาร์ ตัวเขาแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าตนคือบุคคลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าของแมนยูคนต่อไป โดยข้อเสนอสุดเย้ายวนของเขานั้นเพียบพร้อมไปด้วยเงื่อนไขที่ยากที่จะปฏิเสธประกอบด้วย จ่ายสดเต็มจำนวนหมดกังวลเรื่องการผ่อนชำระซิดยาซิมพร้อมจ่ายเงินสดแบบเต็มจำนวนสำหรับการซื้อสโมสร 2. ปลดหนี้ทั้งหมดให้สสารหนี้สินที่มีอยู่ทั้งหมดของสโมสรเริ่มต้นยุคใหม่แบบไร้ภาระผูกพัน 3. ไม่ก่อหนี้เพิ่มยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีการกู้ยืมเงินเพื่อเพิ่มเติมเข้ามาใช้จ่าย บริหารงานด้วยเงินทุนของตัวเองล้วนๆเพราะกูรวย 4. ถือครองกรรมสิทธิ์ 100% ชีคยาสซิมต้องการเป็นเจ้าของแมนยูแต่เพียงผู้เดียวกุมอำนาจบริหารแบบเป็นเสร็จเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นแพ็กเกจการลงทุนครั้งนี้ของชีคยาสซิมมีมูลค่าสูงถึง 8,000 ล้านดอลลาร์ สะท้อนเห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการนำพาสโมสรแมนยูไปสู่ความยิ่งใหญ่ ก็เสนอสุดอลังการจากกาตาร์ครั้งนี้จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการลูกหนังโลกและกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกต่างจับตามองว่าอนาคตของสโมสรจะถูกกำหนดทิศทางไปอย่างไรต่อไปการเจรจาต่อรองจะเป็นยังไงและสุดท้ายใครจะก้าวขึ้นมาผู้ครอบครองสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแห่งนี้นะครับ สรุปนะครับ เซอร์จิม เรตคลิฟเนี่ยมีแต่ เข้ามาลดลาภาระนะครับแต่มาเจอชีคยาสซิมคนเดียวนะครับเงินมีเป็นเป้พ่อแม่น้องอันเป็นกระสอบอันกระสอบกระใส่ไว้แล้วอันมีเป็นโกดังครับเงินเพิ่นหลายเงินเพิ่นหลายครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 23 มกราคมนะครับ